โอเค สำหรับโปรแกรมเมอร์ทั้งหลายก็คงรู้ดีอยู่แล้วว่า .pyc นั่นคือไฟล์ compile นะ เวลารันเสร็จเรียบร้อย เราก็ไม่อยากที่จะอัพขึ้น Git หรือให้มันแสดงในเครื่องมือ tool เราเลย ซึ่งวันนี้ก็จะสอนในการเขียนคำสั่งในการซ่อนไฟล์ .pyc ใน VSCode นะครับ ขอย้ำนะครับ VSCode ก็ส่วนนี้ก็เห็นไหม ผมจำลองสร้างไฟล์ .pyc มารอไว้เรียบร้อยแล้ว โอเค ก่อนอื่นเลยใน VSCode ก็ไปที่การตั้งค่ารูปเฟืองหรือว่า Manage นี่เองนะครับ แล้วก็ไป Setting ครับ แล้วก็ต่อมาครับก็ทำการเลือกไปที่ตรง Open Setting JSON นะครับ ตอนนี้จะเป็นตึ๊ดโอเค เพิ่มคำสั่งต่อไปนี้ก็คือมันจะซ่อนไฟล์ pyc ในโปรเจกต์นี้ออกไปเลย ซ่อนทุกๆไฟล์ที่มีนามสกุล .pyc ในทุกๆโฟลเดอร์และซับโฟลเดอร์ของโปรเจกต์เลยนะครับ ก็เซฟไปครับ ก็จะเห็นได้ว่าเมื่อกี้นี้เห็นไหมครับ มันหายไปแล้ว ในอันนี้คือในโฟลเดอร์นะเลเวลหนึ่งตัวนี้อึ๊บลอง delete ลบออก ลองเปิดเห็นไหมสกุลไฟล์ก็โชว์อยู่ดี .pyc กลับมาแล้วเอาลองใส่คำสั่งนี้เข้าไป แล้วลองดูซ้ายมือลองเซฟ โอเค ไฟล์ถูกซ่อนไปหมดแล้วครับ .pyc ต้องแจ้งก่อนว่าในส่วนนี้เราได้ซ่อนไว้ในเครื่องมือเราก็จริง แต่มันจะไม่เกี่ยวกับการที่เราจะอัปเดตขึ้นไป Git Git จะไม่ได้มาตรวจสอบจากไฟล์นี้ว่า โอเค เรามีการปิดบังนี้ ฉันจะไม่อัปโหลดขึ้นไป ฉันจะไม่ push มันขึ้นไป ฉันจะไม่ commit ไฟล์นี้ขึ้นไป เราจำเป็นที่จะต้องไป ignore มันไว้ด้วยนะครับ git ignore อันนี้ก็ตัวอย่างนะครับ โฟลเดอร์อาจจะไม่ถูกตำแหน่ง ก็ไป dot ดาว pyc ไว้ครับ ส่วนมากถ้าเป็นไฟล์ที่รันขึ้นมา มันก็จะเป็นโฟลเดอร์นี้ครับ pyc แล้วก็กำหนดไว้ทั้งคู่นี้เลย แล้วเราก็ลองกำหนดส่งขึ้นไปขึ้น Git ก่อน add ไปนะครับ อย่าลืมนะครับ การที่เราซ่อนไว้มันไม่ได้หมายความว่า Git มันจะมาตรวจ เพราะฉะนั้นมันทำงานแยกกันสองส่วนนะครับ อันนี้คือซ่อนใน VSCode ส่วนนี้คือกำหนดไม่ให้มัน commit และ push ขึ้นไป Git นั่นเองนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มีประมาณเท่านี้ครับ สวัสดีครับ อย่าลืมนะครับ